สวัสดีค่ะ มากินขนมจีนกับป้าโมนานะ ขนมจีนเท้าไก่เปื่อยๆ โอ้ย เราจานมาใส่กระดูกไก่ ข้อไก่ เปื่อยๆ อืม กระดูกเยอะดีเนาะ กระเด็นใส่หน้าสักทีเถอะโอ้ย ตะไคร้ กลางวันไม่มีเวลากิน ตื่นมาก็ แปดเก้าโมงเตรียมตัวไปทำงานแล้ว ก็ไม่ใช่ ตื่นมาแปดโมง กินอาหารเช้าก็เก้าโมงสิบโมง สิบเอ็ดโมงก็ไปทำงานแล้ว นั่งพักกับเพื่อนร่วมงานอ่ะเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวตุรกีนู่นนี่นั่นนางก็คุยกันไปถ้าเราจะเอาแบบนี้ไปกิน มันเวลามันน้อยอ่ะ พักรอบแรกสิบห้านาทีพักรอบหลังอีก มัวแต่ไปนั่งกินอย่างนี้ไม่ทันนะไม่ทันพวกนาง อืมอร่อย อุ้ยกระชาย เส้นน่ะน้อยนะแต่ตีนเต็มจานเลย เน้นอยากกินตีน อืม กินตีนล้วนๆเลย แต่ก่อนไม่ชอบกินเลยนะตีนอะ พอไปงานเพื่อนไทยบ่อยๆ เขาทำน้ำยาขนมจีนให้กินอร่อยใหญ่ มือเลอะแล้วก็ดูดให้มันจบๆไปเลยเนาะ ช่วงนี้ fever ตีนไก่กำลังมา เอ้า อืม กระดาษเช็ดมือไปไหนอ่ะ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบหมดอร่อย พริก กินไปคำนี้ ร้องจากแน่ สุดยอด แซ่บๆ ขอหวัดดีแบบเลอะๆนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าโมนานะ วันนี้ป้าโมนากินโชว์ไม่มีคลิปอะไรจะลง ขอกินโชว์กันแล้วกันนะคะ เนาะ เดี๋ยวจะจะหาคลิป พูดมา วันนี้ รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะคะ เดี๋ยวป้าโมนาจะมาคุยให้ฟังเนาะ บ๊ายบายค่ะ